บิ๊กตู่คุยแจ็คหม่า ใช้คอนเน็คชั่นให้ไทย ซื้อเวชภัณฑ์ ยารักษาโรคโควิด สิบเก้า ได้ไม่อั้น นายอนุทินต่อสายบิ๊กตู่คุยแจ็คหม่า ใช้คอนเน็คชั่นให้ไทยซื้อเวชภัณฑ์ ยารักษาโรคโควิด สิบเก้า ลั่น ทุกวันนี้ ปิดประตูบ้าน ปิดชายแดน ทุกด่าน ทำไมต้องพูดให้คนตกใจว่าปิดประเทศ เพราะหมดคำพูดสวยหรู ศัตรูคือโควิด ไม่ใช่คนไทยด้วยกัน ด้านทีมแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญ ระดมสมอง เรียกความมั่นใจ คนไทยถ้าฟังแพทย์ กักตัว ไม่ไปสถานที่แออัด อดทน สองถึงสาม เดือน ชนะโควิดได้ กระทรวงสาธารณสุข นำโดยนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมทีมผู้บริหาร ร่วมกับทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ แถลงข่าวหลังประชุมร่วมกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เพื่อหามาตรการป้องกันการระบาดโรคโควิด สิบเก้า นายอนุทินกล่าวว่า เราต้องมั่นใจในบุคลากรที่มีประสบการณ์ ผ่านการควบคุมโรคระบาดมามากกว่า ยี่สิบ ปี และต้องร่วมมือกันต่อสู้ ศัตรูของเราคือโควิด สิบเก้า ไม่ใช่คนไทยด้วยกัน ถ้าเราช่วยกันสู้ จะไม่มีทางพ่ายแพ้ ตอนโรคระบาดมาใหม่ๆ รัฐบาลถูกตำหนิว่าดูแลแต่คนจีน เพราะในช่วงนั้นมีแต่คนจีนที่ติดเชื้อ วันนี้ขอให้มองว่าเราได้อะไรกลับมา จีนพร้อมสนับสนุนเราทุกด้าน เมื่อเช้าแจ็คหม่าโทรศัพท์เข้ามา ตนต่อสายให้คุยกับนายก โดยแจ็คหม่าขอบคุณประเทศไทยที่ช่วยดูแลคนจีน และพร้อมสนับสนุนเวชภัณฑ์ เราจึงขอให้แจ็คหม่าใช้คอนเน็คชั่นติดต่อไปยังเจ้าของผลิตภัณฑ์ ให้ขายของให้ไทย ไม่ต้องให้ฟรี เวชภัณฑ์และยามีเท่าไหร่ เรารับซื้อหมด รัฐบาลไม่สามารถหาคำพูดไพเราะอะไรอีก นอกจากบอกว่าการสร้างเกราะป้องกันโควิด เป็นภารกิจหลักของรัฐบาล ที่จะมอบให้กับประชาชน ถ้าประชาชนให้ความร่วมมือ สิบสี่ วันไม่ออกไปไหน โควิดที่อยู่ในคอเราก็แพร่ไปสู่คนอื่นไม่ได้ จะให้ล้างห้อง ล้างถนน ก็ต่อสู้ไม่ได้ วันนี้เห็นพวกผมนั่งทำงาน นั่งประชุมใกล้กัน ไม่ใช่ไม่กลัวติดโรค แต่จำเป็นเพราะมีภารกิจเต็มบ่า เราห่วงประชาชนมากกว่าตัวเอง ต้องมานั่งทำงาน ต่อให้ป่วยเดินไม่ได้ สมองก็ต้องยอมทำงาน จึงขอความเป็นธรรมจากประชาชน ให้กับพวกเราบ้าง